ในยุคที่สังคมสับสนวุ่นวาย พลังในการมีชีวิตของผู้คนอ่อนแอลงทุกวัน ภัยพิบัติ โรคระบาด และสงคราม ความหวังกำลังเลือนหายไป แม้ประชาชนจะลำบากเพียงใด ลูกศิษย์ผู้ศรัทธายังคงส่งสิ่งของมาทำบุญด้วยน้ำใสใจจริง แม้เพียงหน่อไม้เล็กๆ ก็เปี่ยมด้วยความรักและศรัทธา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า นี่คือการหว่านเมล็ดแห่งความดีในเนื้อนาบุญ อาอาตมาไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ มาความจริงใจเพียงเสี้ยวเดียว สามารถสร้างบุญกุศลอันไร้ขอบเขต พระนิชิเรนเปิดเผย สัทธรรมปุณฑริกสูตร คำสอนแห่งความจริงแท้ ที่สอนให้ทุกคนไม่ว่าฉลาดหรือโง่ สามารถบรรลุพุทธภาวะได้ จากภูเขามิโนบุสู่ทุกมุมโลกในวันนี้ ความจริงใจเล็กๆของลูกศิษย์กลายเป็นเครือข่ายแห่งสันติภาพที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีการกระทำใดสูญเปล่า ทุกหยดน้ำใจที่จริงแท้จะเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความสุขนิรันดร์ จงส่องแสงแห่งความหวัง ให้โลกที่สับสนกลับมาสงบสุข